อ่ะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกกรณีหนึ่งนะคะมีชายคนหนึ่งแต่งตัวครึ่งท่อนคล้ายตำรวจนะคะปรากฏว่าไปทำพฤติกรรมไม่ดีเลยค่ะคุณผู้ชมคะแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยก็มีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ตอนนี้กำลังถูกเอ่อเรียกว่าแชร์กระหน่ำในโลกโซเชียลมีเดียเลยนะคะไปดูภาพกันก่อนค่ะ
อืม โอ้ ครับ โอ้โห
นี่นี่นี่จะจะถ่ายกันแบบชัดๆอย่างนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสินี่ไม่ได้รู้เลยใช่ไหมว่าเขามีกล้องวงจรปิดอยู่ในร้านสะดวกซื้ออยู่แล้วเนี่ยแล้วก็แบบ
เออ ถึงรู้ก็ทำไม่ได้แล้วดูสิเออนี่นะแล้วแต่งตัวเนี่ยคล้ายๆกับตำรวจนะเหมือน
เออ ไม่กลัวคนอื่นจะเห็นเลยหรือไง
เห็นกันหมดแล้วค่ะหน้าตาเห็นชัดสักขนาดนี้นะคะชายหนุ่มร่างใหญ่คนนี้นะคะย่อตัวแล้วก็สอดโทรศัพท์มือถือไปถ่ายใต้กระโปรงนักศึกษาหญิง
เออ ครับ
พอพนักงานเห็นเข้าไปต่อว่าชายคนนี้ไม่ยอมรับแล้วก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นตำรวจในท้องที่นะคะ
เออ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคะในพื้นที่ตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ครับ
ก็มีการเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ลงโซเชียลมีเดียนะคะทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางพลตำรวจตรีนิยมด้วงศรีก็ได้สั่งให้โรงพักที่ชายคนนี้เนี่ยอ้างชื่อไปสอบสวนซิว่าตกลงแล้วมีตำรวจลักษณะนี้คือมีชายคนนี้อยู่ในในเออในโรงพักจริงหรือเปล่านะคะหรือว่าเป็นเพียงการแอบอ้างเท่านั้นเพราะแต่งตัวแบบนี้มาแน่นอนว่ามันทำลายภาพพจน์วงการตำรวจอย่างมากตอนนี้ก็กำลังเร่งสืบสวนต่อไปไม่ใช่มีคนเดียวหรอกแต่ว่า
อยู่จริงหรือเปล่าเออ ครับ
เหตุการณ์แบบนี้มันไม่น่าเกิดขึ้นไงนะ
อ่า
อุกอาจเลยสักขนาดนี้นะคะ
แหม
ค่ะ
อย่างนี้ต้องฝากไปถึงสาวๆด้วยเนาะให้
ค่ะ
ระมัดระวังดูหน่อย
ค่ะ
ว่าในตอนที่เราแบบยืนอย่างเมื่อกี้เนี่ยคุณผู้หญิงเขาก็ยืนดูใช่ไหมแล้วก็แบบว่า
อืมเขาไม่รู้ตัวไงเขากำลังดูของเลือกอะไรกันอยู่
ยืนอ่าน อาจจะต้องระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้นอ่ะ
เออนะคะ